สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปะ เฮาสิไปตามหาสิ่งที่ทุกคนตามหาเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ เฮาก็มาหาสวนยางเฮาเองเด้อจ้า นี่สวนยางเฮาเด้อจ้า ตัดเองเด้อนี่ หญ้าจ้า แปนเอิดเติดค่ะ สวนยางสวนนี้เฮาก็ให้น้องเด้อจ้าเป็นคนกรีด เฮาบ่ได้กรีดเองดอกจ้า นี่ล่ะ เฮาก็ย่างมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เบิ่งยางมานำ หาเห็ดมานำ นี่ล่ะค่ะ ย่างมาย่างมา ปรากฏว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังตามหา หลายๆ คนนี่ตามหา เฮาก็มาพ้อคือเขาอยู่เด้อจ้าพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ นั่นก็คือเห็ดปวกนั่นเองเด้อจ้า หรือที่เขาเรียกว่า ถ้าเป็นภาษากลางเขาก็สิเอิ้นว่าเห็ดโคนเนาะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง พอเฮาได้หมู่หนึ่งแล้วแล้วเนี่ย เฮาก็ย่างไปเรื่อยๆ เพิ่นมาเพิ่นก็บ่ทันได้ใส่เด้ ผ้าผูกผม โพกผมโพกหัว ยุงก็หลายหลายพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ในสวนยางก็ยุงเต็มหนึ่ง กัดหน้ากัดแขนกัดขา ย่างไปย่างไป โอ้ย สมาหลายแท้น้อยุงนี่น้อ นี่ล่ะค่ะ สวนยางสวนนี้เฮาก็ให้น้องชายเด้อกรีดเด้อจ้า เพิ่นหาเงินใช้เองในคอนะคะนะ เพิ่นจั่งสิบ่ได้ขอเฮาจ้า นี่ล่ะ พอเฮาก้มเก็บก้มเก็บ เคลียร์ไปเคลียร์ไป เฮาก็ได้พอแกงหนึ่งอยู่จ้า บ่ต้องไปหาไสเด้อจ้าพี่น้อง เห็ดปวกเฮานี่ เป็นเห็ดปวกที่ในสวนเฮาเอง เป็นสวนส่วนบุคคล คนก็เลยบ่กล้าเข้ามาเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ เก็บไปเก็บไป ก้มไปก็ย้านคนเห็นเด้ เพิ่นเก็บทั้งก้มนี่จ้า เบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิบ่ได้พ้อนำเขาก็ได้พ้ออยู่เด้อจ้า นี่ล่ะค่ะ เทิงยุงกัดก็เทิงเก็บไป เบิ่งแหน่พี่น้อง ดอกกะจิกะจิ ดอกกะคือดอกผู้สาวส่ำน้อยนี่ล่ะจ้า ดอกน้อยๆ ยังบ่ได้บานเด้อจ้า นี่ล่ะค่ะ ก้มเก็บก้มเก็บ เก็บไปเก็บไป เพิ่นก็เห็นคนขี่รถกาย เพิ่นก็ทั้งย้านคนเห็นนำเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ช่วงนี้ฝนก็ตกหลายมื้อ ก็เลยบ่ได้เข้ามาเบิ่งในสวนจักเทื่อ ไปเปิดเบิ่งคลิปผู้ใดเขาก็ว่าได้เก็บแต่เห็ด เก็บแต่เห็ด เบิ่งกะนะ เลิกงานนี่ไปเบิ่งกะนะ พอย่างไปเรื่อยๆ ก็ไปพ้ออีกหมู่หนึ่งจ้ะ นี่ล่ะค่ะ หมู่นี้ก็เริ่มบานจักหน่อยแล้วเนาะ เก็บได้แล้วแล้วนี่ เฮาก็เริ่มเคลียร์ไปเรื่อยๆ นี่เพิ่นเริ่มใส่ผ้าโพกหัวแล้ว เพราะว่ายุงกัดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ โอ้ย พี่น้อง ยุงหลายหลายจ้ะ ผู้ใดมีสวนยางก็สิฮู้อยู่เนาะว่ามียุง ยุงเต็มหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ฝนตกพายุเข้าค่ะ นี่ล่ะค่ะ สวนนี่ล่ะคือสวนยางเฮาเองเนาะ ไป บัดนี้เฮาย่างไปย่างไปอีก เฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆ ว่าน้องนี่กรีดยางบ่ โอ้ย กรีดไว้ก็บ่ หยอดน้ำกรดก็ปานนั้นค่ะ อาบไหลนำพื้นก็ปานนั้น นี่ล่ะค่ะ แล้วก็ย่างมาเบิ่ง ในสวนยางเฮาก็สิมีสวนกล้วยเด้อค่ะ สวนกล้วยนี่พ่อเพิ่นก็ปลูกไว้ตั้งแต่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่พู้นเด้อค่ะ ย่างมายามใดเห็นก็คิดฮอดแต่เพิ่นเนาะค่ะ เบิ่งแหน่ ยังเป็นฮอยมือฮอยตีนเพิ่นปลูกไว้เฮาเห็นอยู่เด้อจ้า ปะ บาดนี้เฮาก็ไปเบิ่งน้ำนา ว่ามันเป็นจั่งใดน่ะ ฝนตกหลายๆ มื้อนี่ ปรากฏว่าน้ำท่วมจ้า เบิ่งแหน่ค่ะ ท่วมกันแท้อำตามเลย นี่ล่ะค่ะ ข้าวนี่เฮาหว่านไว้เด้อ แปลงนี่เฮาหว่านไว้ ที่เฮาถ่ายไว้น่ะค่ะ